สวัสดีค่ะ สวัสดีที่รัก3ตัวสุด3ตัวเด่นสิไม่สุดแล้วนะ
สามตัวแดงด้วย
3ตัวเด่น3ตัวแดงมาละจ้า สิเน้นให้ทั้ง2ตัวแดงและ3ตัวแดงด้วยค่ะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้เป็นวันบอกหมดเขาเรียกวันบอกหมดได้ไหมอาจารย์ พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ
ได้
ธูปแท่งแรก แม่นบอกค่ะ
แม่นค่ะ
พรุ่งนี้ธูปแท่งแรกแล้วค่ะวันนี้จำเป็นจะต้องสรุปเลขสูตรให้ครบเบิร์ดเลยพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อาจารย์แค่จะสรุปเลขสูตรให้ครบหมดเลยนะที่รักนะคะวันนี้ที่ยังไม่ได้บอกไปคือ3ตัวเด่น3ตัวเด่น3ตัวดัง3ตัวปังๆเลยค่ะที่รักนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเลขอะไรบ้างเนาะ เลขอะไรน่าสนใจบ้างนะคะสวัสดีค่ะที่รักคิดถึงกันไหมคะ คิดถึงฉันไหม นะไม่เจอกันหนึ่งคืนคิดถึงฉันไหมนะคะช่วงนี้จะมีโฆษณาขึ้นนะคะ <laughs> จะตกใจนะคะ อาจารย์ชัดเขาเปิดรับดาวไว้โฆษณาเลยขึ้นนะที่รักนะคะ สวัสดีที่รัก เข้ามาแล้วแชร์ให้หน่อยจ้า แชร์ให้หน่อยเด้อ นะคะ สวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีพี่กัลยาค่ะสวัสดีคุณนางบุปผาสวัสดีคุณบัวไทยสวัสดีคุณชุติพรจ้ะสวัสดีคุณยรัตน์ค่ะสวัสดีคุณนิวสวัสดีคุณแม่แป๋มสวัสดีคุณ รักระวีค่ะสวัสดีคุณสมพรสวัสดีคุณแสงจันทร์สวัสดีคุณเจองนะคะสวัสดีคุณจัดสวัสดีคุณสุภัตตาสวัสดีคุณสมใจสวัสดีคุณพาพาสวัสดีคุณเมษาเสาห้าจ้ะนะจ๊ะสวัสดีคุณโชติกาค่ะ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะเดี๋ยววันนี้อาจารย์แค่ทวนให้เรียกว่าวันนี้เป็นวันที่ครบของทุกสูตรเลยแล้วก็สูตรสุดท้ายที่จะบอกวันนี้คือสูตรของ3ตัวเด่นรางวัลใหญ่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถูกใจหรือเปล่าถูกใจไหมจ๊ะนะถูกใจไหมจ๊ะ นะมาจะพิษที่รักจ๋ามา
ไปเดี๋ยวขึ้นสามตัวแดงให้ก่อนเลย
3ตัวแดงจะมาแล้ว3ตัวแดงจะมาแล้ว3ตัวแดงมาเป็นอย่างแรกนะคะตอนรับแฟนเพจก่อน3ตัวแดงเป็นเลขของอาจารย์ชัดที่ฝันนะคะฝันแล้วก็ มีคนมาบอกตื่นมาจดกลางดึกนะคะอยู่หัวมุมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะที่รักเห็นไหมจ๊ะ ที่ปลายปากกานี่นะจ๊ะ ปลายปากกาอยู่ทางนี้ปลายปากกาจะที่รักค่ะนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดีสี่ภาคสวัสดีงั้นเรามาพูดถึงเด่นก่อนเนาะก่อนที่จะไป3ตัวนะคะ เด่นงวดนี้นะ2ตัวไว้ตัด2ตัวเหลือ2ตัวเด่นเนี่ยจะเหลือ4หาง5หางของอาจารย์ชัดนะ เริ่มแรกค่ะเด่นพี่ๆเขียนให้หน่อยค่ะ3และ4มา3และ4มาและ4เนี่ยมีโอกาสตัวใดมาตัวหนึ่งนะคะส่วนใหญ่จะมาชั้นบน 70% มาชั้นล่าง 30% แต่ว่าไม่ใช่ชั้นล่างไม่มานะที่รักนะคะ3ตัวนี้อาจารย์ขาเน้นให้หน่อยค่ะเน้นสีให้นิดนึง เดี๋ยวอาจารย์แค่ให้อาจารย์ชัดเน้นสีให้ตรงนี้นะคะสีแดงคือตัวที่เน้น สีน้ำเงินคือตัวที่ไม่ได้เน้นแต่อยู่ในสูตรค่ะนะเราทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะที่รักนะคะ เลขแรกที่อาจารย์เคเน้นให้เลยค่ะ928ค่ะ928ทันไหมจ๊ะที่รักทันไหม แล้วก็593ระวังกระดกเป็น563ค่ะ ต่อไปจะเป็นสูตรเด็ดสูตรเด่นนะคะ2ตัวชั้นบนชั้นล่างจะเน้นให้จาก12หางเหลือ 4-5 หางพี่ๆพร้อมไหมพี่ๆพร้อมกันไหมคะเมื่อครั้งที่แล้วอาจารย์เคก็รหัสโรตีคือรอเรือเลข1ที่รัก รหัสโรตีคือรอเรือเลข1ค่ะนะคะ นะคะที่รักพร้อมไหมคะถ้าที่รักพร้อมแล้วอาจารย์เคขอให้พี่ๆช่วยกันแชร์หน่อยได้ไหมจ๊ะ อาจารย์เคจะเน้นให้เป็นกำลังใจให้อาจารย์เคหน่อยได้ไหมจ๊ะ นะคะเมื่องวดที่แล้วอาจารย์เคเน้นมา4หาง ทั้งของอาจารย์ชัดด้วยคือ5หางเนาะอาจารย์เนาะ เข้าทั้งชั้นบนชั้นล่างเลย ก็สาธุนะคะกราบขอบพระคุณแฟนเพจที่เกื้อหนุนเป็นอย่างดีวันนี้นะคะใคร CF สินค้านอกจากจะแถมเลขธูปแล้วอาจารย์เคตัดทำบุญอีก 2,000 ค่ะรวมทั้งหมดเลยดีกว่าวันนี้นะคะ ตัดทำบุญรวมแล้วคือมีเงินทำบุญทั้งหมด 12,000 บาทแล้วนะคะวันนี้นะ 12,000 บาทค่ะแล้วเรามาเลือกเลขกัน เลขแรกที่เลือก เลขแรกที่เลือกค่ะคือ1313ค่ะ สูตร2ตัวจาก12หางคัดให้เหลือ8หางแล้วจาก8หางจะคัดให้เหลือ 4-5 หางเท่านั้นค่ะ เมื่องวดที่แล้วคัดแล้วได้ทั้งชั้นบนชั้นล่างภายใน5หางนะคะนะก็งวดนี้ก็ขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันอีกนะคะที่รักนะคะ
อาจารย์เลือกแล้วใช่ไหม
ใช่หนูเลือกแล้วค่ะ1 3 1 3ทันไหมจ๊ะ นะ เดี๋ยวเรามาดู อาจารย์จ๋าหยิบกระถางธูปให้หนูหน่อยจ้ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เป็นวันพิเศษ เรียกได้ว่าอาจารย์เคจะต้อนรับปีเกิดของตัวเอง เหมือนตั้งใจ เรียกได้ว่า หักคอเขาเรียกหักคออาจารย์ชัดใช่ไหมคะ กระถางธูปได้จุดไปแล้วนะจ๊ะที่รักขานะคะ ของงวดนี้นะจะเฉลยพรุ่งนี้นะคะนะ2ตัวก็แตก3ตัวก็แตกนะที่รักคันนี้ ที่บอกนี่ไม่ใช่อะไรมีหลายคนหลายท่านถามว่า13เลขแรกนะ อาจารย์แค่จะปล่อยไปพร้อมกันนะคะกับเครื่องลังจะปล่อยแค่5ชิ้นเท่านั้น ที่ปังปังมากๆเลย ที่คนใฝ่ฝันหามากๆในเพจนี้นะคะนะแล้วก็คน เขาเรียกว่า อันนี้ก่อน อันนี้เนี่ยไม่มีประกาศในเพจมานานและเดือนนี้ประกาศวันนี้วันที่3นะคะ เพราะว่าเขาให้หยุด CF เป็นรุ่นที่อยู่หลังกระถางธูปและรุ่นแรก นี้นะคะราคา800กว่าไม่ได้ขายขาย279แบ่งเงินทำบุญที่คำชะโนดด้วย ใครที่อยากได้เกิดเดือนเดียวก็เลยน่ารักมากนะคะเดี๋ยววันนี้ใครอยู่ถึงตอนท้ายเดี๋ยวจะให้ น้ำพริก กับน้ำปลาร้าราคารวมกันแล้วเบ็ดเสร็จ320 บาทแถมขนมให้อีก อาจารย์คะ
ฮะ
หนูขอเก็บธูปหน่อยได้ไหมคะ ต่อไปจ้ะ เลขต่อไปนะคะเลขต่อไปนะ35 35ค่ะที่รักค่ะ93อาจารย์ระวังกระดกเป็น63อาจารย์หนูขอโทษค่ะ93ระวังกระดกเป็น63ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เคจะไปเร็วเป็นรหัสสุดท้ายแล้วเนาะอาจารย์เนาะอาจารย์จะได้สวดมนต์นะคะ รหัสของสร้อยนะคะ
ก็เดี๋ยวต่อไปเอ้ยแล้วก็93ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็หนูมีให้อาจารย์เลือกระหว่าง14กับ46ระวังกระดกเป็น49อาจารย์เลือกอะไรคะ หนึ่งเลขหนึ่งเลข อาจารย์เลือกเลขไหนดีคะ เดี๋ยวถามคนทำบุญนะถามคนใจบุญบ้างเราจะได้มีโชคหมู่กับเขานะที่รักนะคะ ไปค่ะ46ระวังกระดกเป็น49ค่ะ นะ46ระวังกระดกเป็น49ขอแถมเลขนี้ให้ตัวหนึ่งค่ะที่รัก03ค่ะ03เป็นเลขพึงระวังนะ03เป็นเลขพึงระวังขอแถมให้ค่ะ0330นะคะนะ ทันไหมที่รักทันไหมคะนอนมาอาจารย์เลขนี้ค่ะอาจารย์ อาจารย์จะงงว่าเอ๊ะทำไมเป็นเลขนี้ หนูได้ไหมอย่างนี้จริงๆ <laughs> นะเลขนอนมาเลขนอนมา2ตัวไม่กลับเดี๋ยวอาจารย์เคให้พรุ่งนี้นะคะ2ตัวไม่กลับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่4เสา ปกติสร้อยเงินเดี๋ยวต้องบอกก่อนงานชุบเงินเกรด A เนี่ย เขาไม่ค่อยทำกันแล้วค่ะที่รัก ค่าชุบมันแพงขึ้นกว่าเดิม อีก 30-35 บาทเฉพาะค่าชุบนะสมมุติแต่ก่อนนี้ค่าชุบ20 25ก็จะเพิ่มมาอีก3บวกไปอีกนะจาก20 25เนี่ยจะบวกมาอีก 30-35 บาทเขาเลยไม่ค่อยมีใครนิยมทำนะคะ
อาจารย์ชูให้อีกทีได้ไหม
นะ ได้จ้ะ
โอเค
เลขนอนนะเลขนอนห้ามพูดค่ะ นะ แฟนเพจห้ามอาจารย์เคพูดนะรอนอนมาได้แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวที่รักจะได้แคปพร้อมกันเลยค่ะ นอนมาสุดปังกราบขอบพระคุณมากค่ะที่รักขานะคะอ่ะ อาจารย์จ๋าเราเขาเริ่มตั้งแต่รหัสอะไรนะคะ สร้อย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ได้ เดี๋ยวรอนอนมาก่อนนะ ที่รักทันไหมวันนี้อาจารย์แค่ทาลิปสติกสีชมพูนะคะ K04 101ราคาจาก259ให้100เดียว K04 ค่ะอาจารย์แค่ทาลิปสติกสีนี้นะ K04 100 บาท แชร์กงหมิวใช่ไหมคะรหัสยอยักษ์เลข9ค่ะยอยักษ์เลข9ได้ทั้งแชร์กงหมิวด้วยนะคะแล้วก็แถมพญานาคให้ด้วยค่ะแผ่นยันพญานาคที่ปลุกเสกที่คำชะโนดแล้วก็แถมเลขธูปให้ด้วยนะจะเริ่มส่งสินค้าหลังวันที่4นะคะเพราะว่าวันที่4จะไปจุดธูปที่คำชะโนดนะคะนะที่รักนะ สร้อยได้มาครั้งนี้จ้างตัดมาจ้างตัดหลายขนาดแต่ได้เพิ่งได้มาคือ
งองูค่ะ
5เพิ่งได้มาขนาด50 สตังค์ค่ะความยาวอยู่ที่18 นิ้วค่ะที่รักใส่กำลังสวยค่ะ
เริ่มที่งองู51
3ตัวแดงคืออะไรคะอาจารย์พี่นัทถามจ้ะเดี๋ยวขึ้น3ตัวแดงให้หน่อยจ้ะ
ฮะอ๋อ
259ใช่ไหมหรือ256
ไม่ใช่
256ความยาวสร้อยคือ18 นิ้วใครอยากได้วันนี้นะคะ ขายส่งเขายังขายกัน120 129เลยนะขายส่งไหมถึงว่าต้องรับทีละเยอะๆนะวันนี้อาจารย์แค่จะให้99 บาทต่อเส้น พี่ๆท่านไหนที่อยากได้เมื่อคืนนี้ CF เต็มมีหลายคนหลายท่านบอกโอ้ทำไมพี่ไม่ได้ทำไมพี่ไม่ได้นะคะทำไมของพี่ไม่ดูดมันเต็มค่ะพี่จ๋าวันนี้อาจารย์เคจะขึ้นให้นะคะรหัสแรกค่ะ4เสานะคะตะขอตัว M 50 สตังค์ยาวงานชุบเงินนะคะนะ50 สตังค์ยาว18 นิ้วราคาเท่าไหร่คะอาจารย์99 บาทรหัสคือ
99อันนี้สี่เสา งองู51
รหัส งองู51งองู51ค่ะงองู51ค่ะ นะนอนมาขึ้นหน้าจอแล้วนะคะ นะ นอนมาขึ้นหน้าจอแล้วนะคะ ใครอยากได้ แคปได้เลยค่ะ ส่วน งองู51ค่ะใครไม่ทันเมื่อวาน